ตลาดนัดเดลินิวส์นะครับคุณโน้ตฮะเป็นคอลัมน์ใหม่ของเราเนี่ยนะอ่ะดูให้ดูก่อนให้ดูก่อนเลย
อืมครับ ใช่
นี่ ดูครับ ใหญ่ๆอย่างนี้เลยฮะ
ครับ
อ่ะดูชัดๆ นี่นี่ฮะดูฮะ
อืม
นี่ บนเริ่มเลยฮะกะปิคลองโดนของดีแม่กลองครับ
อืม อืม
นี่เอา เอากราฟิกเข้ามา นี่ นี่ครับก็ เป็นการเรียกว่า เป็นแนวคิดนะครับของผู้บริหารนะครับแล้วก็หนังสือพิมพ์เดลินิวส์นะครับที่จะช่วยเหลือ
อา ครับ ครับ
นะครับชาวบ้านนะครับตอนนี้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด
อืม
สิบเก้า นี่แหละ
ใช
นะครับตอนนี้เนี่ยการค้าขายต่างๆเนี่ยก็หันมาค้าขายกันทาง
่ ออนไลน์
ออนไลน์มากขึ้นนะครับก็มีร้านค้ามากมายนะครับที่มาเปิดขายกันทางออนไลน์แล้วก็ส่งสินค้ากันทางขนส่ง
ครับ อืม อืม ครับ
นะครับ ก็เลยเห็นทางเดลินิวส์ก็เลยเล็งเห็นนะครับก็เลยเปิดคอลัมน์นี้ขึ้นมาครับ
อืม
วันนี้ประเดิมเจ้าแรกครับเป็นกะปิคลองโดน
คลองโคลนนะครับ คลอง
กะปิคลองโคนนะขออภัยฮะกะปิคลองโคนนะครับของดีแม่กลองที่จังหวัดสมุทรสงครามครับนี่ฮะ
ครับผม อา ครับผม
เจ้าของชื่อว่าเจ๊จิ๋มครับคุณสมจิตหนูกระจ่างครับเป็นชาวคลองโคนนะอายุห้าสิบเจ็ดปียึดอาชีพกะปิทำกะปิเนี่ยมาตั้งแต่เด็กๆเลยรุ่นพ่อรุ่นแม่เลยฮะเขาบอกว่ากะปิคลองโคนเนี่ยคลองโคนเป็นหมู่บ้านชาวประมงเล็กๆนะครับอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามฮะอยู่ติดทะเลปากอ่าวแม่กลองครับนี่ฮะก็
อืม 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 ครับ ใช่ ครับ
มันก็จะมีความอุดมสมบูรณ์
ครับ
นะกุ้งหอยปูปลาพวกนี้นะครับแล้วก็ที่ขึ้นชื่อก็คือกะปิคลองโคนเนี่ยเป็นกะปิที่ทำจากเคยตาดำผสมเกลือไม่มีสิ่งอื่นเจือปนให้เสียคุณภาพ
อืม อา ครับ อืม
จัดว่าเป็นกะปิคุณภาพดีรสชาติถูกปากคนไทยฮะ
ครับผม
เจ๊จิ๋มครับขายฮะกิโลกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบบาทครับแบบใส่กระปุกก็เพียงกระปุกละหนึ่งร้อยหกสิบบาทเท่านั้นนะใครสนใจก็สั่งตรงไปได้เลยนะครับที่ร้านเจ๊จิ๋ม
อืม
นะครับคุณสมจิตหนูกระจ่างนะครับนี่ฮะ
ครับ
เบอร์โทรศัพท์เดี๋ยวจะขึ้นให้ทีหลังนะครับ นะครับศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ สาม แปด เก้า สาม สาม สามและศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สี่ สอง สี่ เก้า แปด เจ็ด
ครับ
นะครับ ร้านเขาอยู่ริมทางเข้าหมู่บ้านคลองโคนฮะเลขที่แปดสิบหกหมู่หกตำบลคลองโคนอำเภอเมืองสมุทรสงครามฮะ
อืม
ถือหนังสือพิมพ์เดลินิวส์ฉบับที่มีโปรโมทนี้ไปด้วยจะได้ลด สิบเปอร์เซ็นต์ ครับเออ
อืม
อ้าว
ครับ
ช่วยเหลือกันนะครับในยามวิกฤตนะ